ก็ ทำไข่สไตล์สูตรไข่วะ สูตร อันดับแรกนะครับก็ ผมจะทำไข่เจียวผมก็จะตอกไข่ก่อนนะครับ
ไปอะไรตรงนู้นล่ะ
ฟังไข่เอ้ยเอ้ยไม่เอาเลยดิมามาตรงโต๊ะอาหารนะครับก็
โอ้ยกูละวน
ถือนิ่งๆถือนิ่งๆอ่ะนะครับก็อันดับแรกก็จะตอกไข่นะครับอ่ะ
มีน้ำเปล่าด้วยนะคะ
ปลากูจะใส่ทำไมกูไม่ใส่ กูกินไข่อย่างเดียวไข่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  กูตอกไข่ไม่เป็นกูตอกไข่ไม่เป็น พอแล้ว อุ้ย
เฮ้ยไข่
อ่ะ อ่ะ
เฮ้ยเห็นไหมเอ้าไม่มีอะไร มาไข่ที่สองจะรอดไหม
เกิดที่สอง
โอ้เล็บเมงโคตรดำเลย
ไข่เน่าอุ้ยเอ้ยรอดครับอ่ะเดี๋ยวกูไป
อุ้ยรอดจ้า ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลานิดนึง
มึงวันนึงนะกูทิ้งไข่เปิดไข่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 หันหันหันกล้องมาหากูหันกล้องมาหากูด้วยหาว่ากูทิ้งขยะ
นะ ดูตรงนู้น
รู้ป่ะ แล้วกูล้างมือไปเลย ล้างมือล้างมือล้างมือ
ไอ้บ้า
ไม่ใช่มันเปื้อนมือเดี๋ยวกูล้างไอ้นี่ก่อนมัน
ไม่หาถังขยะไม่เห็นน่ะหาถังขยะไม่เห็นหาถังขยะไม่เห็นหาถังขยะไม่เห็น
หาถังขยะไม่เห็น
ไม่เห็น กูไม่เห็นแรงไหม อันนั้นต่อไปนะครับ
เอ้า
ปวดบักคักออกจากดากบ่เพอ
ก็ตีไข่นะครับซึ่งวิธีการตีไข่ก็ ก็ใส่น้ำปลาก่อนนะ
อ่ามาใส่น้ำปลานิดนึง
มึงถ่ายหน้ากูได้ดิให้เขาเห็นหน้ากูบ้างอ่ะ
อ่านี่นะคะหน้าคุณใหม่นะคะ มาคุณหยอกเอง
อ่ะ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  อันนี้ครับเขาจะหยอดน้ำปลาลงไปก่อนนะครับแล้วเราก็จะใส่
อ่าประมาณนี้
น้ำจิ้มบัวขาว
น้ำจิ้มอะไรล่ะตีตีตี
อ่ะเอาสองอ่ะสองหน้ามึงสองหน้ากูต้องกูตีด้วยอ่ะตีให้เห็นไข่ด้วย
อ่า
กูตีไข่
<laughs> คนทำกับข้าว
ทำกับข้าวไม่เป็นเงี้ยครับพี่น้อง
เอ้ามึงยังตอกอะไรไหม
เอออ่ะอ่ะหน้ากูด้วยอ่ะหน้ากูตอนทำจะประมาณนี้ กูรู้สึกว่าไข่นี้มันกูรู้สึกว่าไข่นี้มันจะเค็มๆว่ะ
เหงื่อ ไม่เค็ม
มึงใส่แต่น้ำปลามึงเอาอย่างอื่นมาใส่มึงเอาน้ำจิ้มซีอิ๊วหอยเด็กมาใส่ดิ
โอ้ทำอะไรกินกัน
อะไรจ๊ะ ไข่เจียวจ้ะแม่ มึงเอาน้ำจิ้มหอยเด็กมาใส่
ไปเอาดี
มึงไปเอาเอาเอา
มึงใช้อะไรกูล่ะกูคนหาย
เอาเดี๋ยวเอามาดิ ลมไอ้ต้องสอนหอยเด็กไอ้
เฮ้ย
เด็กนักลม หอยเด็กนักลมหอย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 ไอ้ต้องใส่มาไหนมึง อ่ะมึง
อ่าเทมานิดนึง
เนี่ยอันนี้มึงอะ อะไร โอเค
นิดเดียวอะไรล่ะนั่นน่ะ
เออนี่ก็นิดเดียวอะ
เฮ้ยมันไม่ลอย
เอ้ยต้องให้กูตีก่อนให้ต้องให้กูตี
โอ้ยมันไม่อยู่มันไม่เจียมจน
กูถ่าย ยี่มาสูงละอ่ะมึงเอาแม่งมาแล้วมึงถ่ายวีโอไปไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีไข่
เหมือนมันยาวไปเนาะสองนาที
ไม่ต้องไม่ต้องกูตัดได้กูตัดได้วินาทีไข่กูเก่ง
อ้าวจ้า
อะไรจ๊ะ ไข่นี่ไข่ฟรีนะครับผมมาอยู่บ้านเขาก็ไม่ได้เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินให้หมดด้วย
ต่อไปก็เข้าสู่วิธีการทอดนะครับพอเราตีเสร็จนะครับต้องตีให้มันขึ้นฟองหนึ่งมันถึงจะอร่อย
โอ้ย
เออแค่นี้นะพอจบโอเคอันดับต่อไปนะครับมาเปิดไฟไอ้มุกเปิดไฟ
ให้กูเปิดมึงกลัว
อันดับต่อเออ อ่ะเออกูกลัวกูกูกูกลัวน้ำมันกระเด็นอ่ะนะครับก็อันดับแรกเราก็จะเปิดเตาแก๊สก่อนนะครับนะฮะ
ตอนแก
มาเปิด
เปิดนะฮะ หนีสิ
เปิดนะครับ อะไรถ้าเป็นแม่ไปได้
เปิดเปิดตรงนี้นะคะ
อ่ะเปิดอ่ะอ่ะเปิดนะครับเปิดนะครับอ่ะดูเดี๋ยวโทรศัพท์กูบึ้มอ่ะมึงเปิดก่อนนะ อุ้ย
ไฟเบาๆ
ไฟร้อนแรงมากครับตอนนี้
เบาๆ
ต่อไปก็ใส่น้ำมันนะครับ
นิดเดียวเอาไปเอาตะหลิวมาดิ
ตะหลิว น้ำมันหาไม่ไปก็เอาตะหลิวอ๋อ กูไม่รู้จักตะหลิว
เปิดใหม่
มึงรีบใส่น้ำมันจังวะอ่ะเอาตะหลิวเอาไป
เราก็รอน้ำมันจนร้อนนะจ๊ะ
นะครับก็รอน้ำมันร้อนนะครับ
ตีไข่ไปด้วยสิเอาถือก่อน
เป็นแม่กูเลยมึงเนี่ย
เออ
ชิบหาย
เตี่ยวมึงแหละ
แม่ตีอ่ะ
เอาได้
นะอ่ะอ่ะนะครับก็รอน้ำมันเดือดนะครับรอมันปึ๊บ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 ขึ้นมาก่อนแล้วก็เราใส่ปึ๊บไปนะฮะ นะครับก็ทดสอบก่อนว่า
ยังยังบ่ยังว่าดิ้ง
ไข่มัน
ไปได้ละได้ละเกือบได้แล้ว
มันเดือดเริ่มเดือดหรือยังนะครับก็
รอ
ไฟร้อนพอสมควรนะครับพอใส่ไปปุ๊บมันก็จะพึ่งพุ่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ โอเคโอเคหน้าเขาไม่พอใจนะครับก็ ก็เดี๋ยวเรารับชมกันต่อนะครับ
ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเราพอใจ
พอเชื่อเลย ดูความสูงกันนะครับ
เหมือนไข่แดงเลย ยังไม่สุกเลยจ้ะ
ข้างนอกมืดมากครับเนี่ยที่ล่าท้าผีผมเนี่ย มืดเหลือเกินครับพี่น้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโฟกัสไม่ต้องโฟกัสอ่ะ
เหมือนมันจะเค็มเลย
ก็มันเค็มมาละเอาใส่ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่นี่เดี๋ยวค่อยใส่ซีอิ๊วหอยเด็กใส่ลงไปเพิ่ม
มันสูงมากเลย
นะครับก็เขากำลังจะใส่ไปนะครับอุ้ยไข่เริ่มเดือดแล้วไข่เริ่มเดือดแล้ว ไม่สามจุดแล้วนะ ผมก็จะพูดน้อยลงนะครับก็ตามอัธยาศัย
โดนแม่บ่นแล้วจ้ะ
แม่บ่นอะไรจ๊ะ
ไม่รู้จ้ะ
แม่มึงอะจ๊ะ อาใส่
ถึงมาแล้วจ้า
มีเสียงมาแล้วใส่ลงมานะครับ
อ๋อยังไม่
เอารีบใส่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะครับเอาฟังไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเอาตาหลิวตีไป
แต่มันจะอมน้ำมัน ยัง
เอามึงก็
ด่วนโอ้ยไข่
มึงก็ถือไปก็ เอา
ไข่ไก่ เปลือกเนี่ย มีเปลือก
กินกินเบอร์ไม่เป็นไร สายพันธุ์มนุษย์ใหม่แดกไข่ไก่อ่ะ
เอาไปอีกครั้ง
นะครับหน้าที่กูละอ่ะกูล้างอ่ะใช่ไหมอ่ะอ่ะกูวางกูรอมันล้างอ่ะ อ่ะอ่ะเริ่มต่ออ่ะ นะครับ
แต่ก็รอมันสุกก่อนนะจ๊ะ
ก็ แล้วก็เราจะทอดไฟนะครับเอ้ยทอดทอดไข่ทอดไฟใช่ไหม นะครับก็ตอนนี้ไข่เริ่มเซ็กซี่แล้วนะครับเริ่มใกล้สุกแล้ว นะครับก็ น้องมุกมีความทะเยอทะยานในการตั้งใจดูยกศอกสิอืมกูไม่จะปาดหน้ากู ไข่กี่ชั้นวะเนี่ย <laughs> น้ำมันแม่งมีความร้อนสูงมาก เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว ครับตอนนี้ฟองขึ้นเต็มเลย นะครับก็รอเสร็จนะครับหกนาที
รอไปจ้ะ
รอครับรอซึ่งคลิปวันนี้ก็ยังไม่จบนะครับ
ไปคดข้าวรอก็ได้นะ
นะ
คนละไปคดข้าว
อ่านะครับก็ไม่เราต้องทำไข่ไข่ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วถึงจะคดข้าวมาตักให้อีแม่เตี้ยนี่กินนะฮะ
อืม
แล้วก็ผมจะ
ทะ
เฮ้ยสีสีน่ากินอะ สีในโทรศัพท์แม่งน่ากินมากสีแบบเหมือนกำลังไม่ไหม้อะสีนี่มันสีกำลัง
โอ้อันนี้กำลังเลี้ยง
กำลังเละนะครับก็ อุ้ยอะไร อ๋อมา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 กับไก่อ๋อมากับแม่ไก่ทะเลาะกัน นู่นไงนู่นแม่แม่ปะแม่มันกลางปีก
หมากับแม่ไก่ทะเลาะกัน
ปวดตนเกือบตาย
ใจเย็น
มันกลางปีกอยู่นะครับเพราะว่ามันปกป้องลูกมันนะครับได้ยินเสียงไหม
เจ็บเจ็บเจ็บ ตายแล้วอุ้ยมันมันร้องอ่ะปกติมันนอน
อะไรไข่เจียว
เล่นละ รอ อี น่ากินไหม
ไม่น่ากินเลย
ไม่ต้องแดก
น่า น่าเกลียดเหมือนหน้าคนทำเลย
ไปละ
นะครับก็อันนี้ก็จานนะครับอันนี้คือจานถ้าใครยังไม่รู้นะครับจานภาษาอังกฤษสะกดว่า D I S H หรือ C H A M ชาม C H A M ชาม โอเค dish มันแปลว่าอะไรวะถ้วยปะวะกูกูตกภาษาอังกฤษ
เป็นผู้ชายใช่เปล่าไม่หัดทำกับข้าว
ไม่ทำกูไม่ทำ กูไม่ทำกูมีหน้าที่ดู
นี่เดี๋ยวก็ได้แล้วนะนี่
ดูดูมึงทำ แล้วก็คอยเสิร์ฟจานให้มึง แล้วมึงก็คอยใส่ อืมดูดูดูหน้ามันดูหน้ามัน หน้ากูไม่สบอารมณ์มาตอนนี้ มีน้องหมาแต่ข้างนอกวุ่นมากเลย
ใจเย็นลูกเอ้ย
ใครลูกมึง
อ่ะ
อ๋อแม่อ๋อเล่นบทแม่เล่นบทแม่เล่นบทแม่
ฮะ อุ้ยอย่าอย่า
แม่งยกศอกตอนทีแม่งจะยกแบบ อย่างเงี้ยเนี่ยอ่ะศอกมาแม่งแม่งจะยกเงี้ยแม่งจะยกอย่างเงี้ยเวลาทำแล้วก็
ไม่ เดี๋ยวนี้มึงคึกนะ
คืออะไรก็ถ่ายให้คนดูเขารู้ไงว่าอะไรมึงอะไม่เคยถ่ายคลิปลง YouTube เอ้ยถ่ายถ่ายลงไปทีทำอลิสเพลง
หมดแล้ว
ลบไปแล้วเนี่ยไม่มีความทะเยอทะยานในการทำ
เอาคุณโลงทีมันแบบมันไม่ได้เพี้ยนหรอกแต่มันเสียงมันเบา
มึงมึงโฟกัสที่ไก่มึงเอ้ยไข่ มึงใส่จานกูแล้วกูก็จะได้แดก
จ้า
มึงไม่ต้องโฟกัสนู่นนี่นั่นเออใกล้สุกยังจ๊ะ
อุ้ย น่ากินอยู่
แม่จ๊ะ
เอามือจับแล้วกู
มนุษย์ป่า เร็ว <laughs> นะครับเดี๋ยวผมให้ Facebook เขานะครับเดี๋ยวผมเซ็นลิงก์ให้ <laughs>
อืมไม่เอา ไม่
นะครับ
โนจ้ะลูก
ชื่อจริงเขาชื่อ
อย่าจ้า
อ่าอ่าอ่าใส่มันร้อน
แต่จะไม่มึง
นะครับก็ผู้รักษาความเคารพ หยอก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 ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นชื่อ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 ไก่ผม
ไม่ตลกนะจ๊ะ
อืมสิบนาทีแล้วครับงานนี้ อืมมึงจะเอายุงไปทอด
เอาไหมไหมเอาไหมไหม
ไม่ต้องมึงทำอย่างนี้ใส่อ่ะใส่อ่ะอ่ะมึงใส่
ปิดไฟก่อนดิ
มึงปิดอีกไอ้นี่ก่อน มึงก็ปิดอ่ะมึงใส่อ่ะอ่ะนะครับนี่วิธีการใส่ไข่ดาวเอ้ยไข่เจียวที่ถูกร่องเขา ไข่ดาว
ไอ้ดาวคุณพ่อมึง
เอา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 พ่อกูอยู่นู่นนะมีปัญหาอะไรไหม
อ้าวไม่มี
บ้านพ่อกูอยู่นู่นเนี่ยกูอยู่บ้านเขาแล้ว
พ่อเธอกับพ่อฉันรู้จักกัน จบไหม
นิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปล้างนะ
อืม
อ่ะได้แล้ว
อันนี้กูล้างอ่ะมึงล้างด้วยไอ้จาน
นี่จ้า
กู
มึง
กูควรกูควรข้าวก่อนละ ไม่มีข้าวมีข้าวมีข้าว เดี๋ยวผมคุยข้าวเองนะครับ งานนี้ก็ ชิบหาย นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปไปฉี่แป๊บนึงนะครับเอาแม่กูฉี่อยู่ นะครับเดี๋ยวผมก็ <laughs> แล้วเจ้ามือลูกก็เก่ง ก็เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวตักข้าวก่อนนะครับก็ก็
แต่ให้อร่อยนะจ๊ะ
อะไรจ้าแม่ มึงแดกด้วยสัตว์แดกแบ่งคนละครึ่งแบ่งคนละครึ่งมึงเอาจี้หลังเอาจี้เอาจี้หลังไหม เอาจี้หลังไหม
เฮ้ยมานี่เดี๋ยวเราเอง
เอากวางนี่มึงระวังแล้วกูกูแช่
ก็แค่ไว้นี่ดีไปไหนล่ะ
เสียงกระชี่
เออ
<laughs> อุ้ยมืดมาก
ไม่มีฟองเลยสักนิดจ้า
สีผิวของแม่ผมนี่ก็เข้ากับความมืดมากเลยนะครับก็ค่อนข้างดำ อันนี้ไข่โอเคเดี๋ยวผมไปคดข้าวก่อนไปหนึ่งเดี๋ยวมาอีกทีนะครับไปเจอกัน นี่คือวิธีการก่อบ้านที่ถูกต้องนะครับอันดับแรกเราต้องมีไม้กวาดอันดับที่สองเราต้องมี มีแขน อันดับสามต้องมีพลังนะครับก็แล้วก็กวาดไป โอเคจบนะครับบุหรี่หายไปแล้ว เพื่อ นะครับก็ตอนนี้มาชมกันว่าไข่เจียวของแม่ผมนะครับเด็กหญิงมุกนะครับ จะจะเค็มหรือเปล่านะครับก็มาชมรสชาติกัน คือสิ่งจริงแบบ ร้อง ก่อนมาอะไรพูดมาก ก็เป็นคนที่เป็นทีมงานฉายแสงให้ผมนะครับซึ่งเขากลัวผีมากเลย แล้วผมลืมแต่โฟกัสมันก็เลยไม่โฟกัสโอเคมาแล้วขอขอโทษครับขอโทษครับอ่ะลองกินดูนะลองกินดูนะอ่ะ อ่ะกูตักมา
ลำบากอีกแล้ว
ล้างจานสุดท้ายกูไม่ล้างกูให้แม่งล้าง กูทำเองนะกูกูต่อไข่แล้วกูก็คนไข่ เพื่อได้ไข่เจียวที่สำเร็จ ผู้เป็นสาวน้อยทั้งสาม Powerpuff Girl นะครับ ก็ลองชิมดู
ไม่เอาไว้ไหนวะ
น้องอยู่ใต้ตู้มั้งอ่ะนี่ครับไข่เจียว
ไอ้
อาหารอร่อยสไตล์โชว์ฮะ
เอาไว้ไหน
มึงก็แขวนมาตรงนี้นี่อยู่โคราชไม่รู้อะไรเลยนี่ตรงนี้ตรงนี้
กูไม่ได้อยู่บ้านมึงนี่
นะครับเอาเข้าไปนะครับก็ดูรสชาติจะเค็มหรือเปล่า
อันนี้ก็ได้
อีกรอบอีกรอบ
อร่อยไหม
เดี๋ยวก่อนกูชิมก่อน นะครับก็แม่ผมถาม
A few moments later.
นะครับก็หลังจากที่ทำไข่เสร็จนะครับกูไอ้นี่แม่งไม่ได้กินนะถึงมันจะเป็นคนทำซึ่งผมกินนะครับแล้วตอนกูกินอ่ะมันมีเปลือกไข่ด้วยความเป็นไอ้นี่ความเป็นไอ้นี่
มึงทำ
กูไม่ได้ตอกกูไม่ได้ตอกมึง
มึงตอก
กูกูกูตอก
กูตอกไข่ไม่เป็น พอเรา
เอาใส่มึงเอาไข่ไก่ใส่ลงไปกูจำได้เอ้ยมึงมึงมึงเอาเปลือกไข่มึงเอาเปลือกไข่ไก่ใส่ลงไปกูจำได้
มึงอะไรทำ
ไม่
ตอนนี้หัวเราะกันจมูกแดงหมดแล้ว
ไอ้นี่ร้องไห้เลยดูคลิปที่ตัดไปเมื่อกี้ กูก็แดกเขาก่อน
แล้วมันอร่อยไหม อร่อยไหม
กินน้ำปลาแม่งพุง
ไม่เห็นมึงเลยอ่ะ ไม่เห็นหน้ามึง ไม่เห็นจ้า
คุย
เห็นละ
นะครับก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับไปเจอกันใหม่บ๊ายบาย